บัดเคียงทุกคนนะครับผมเที่ยงทุกนครับผมบัตรเที่ยงก็จังเสี่ยวปลาจังเสี่ยวเนื้อปลาไหลแบบนี้จังเลยเด็กนาวเ้มมันนี่เราลงขวมหัวเลยครับผมฮะใส่ซ้ำเลยครับมอยู่ไม่กินน้ำกันเด้อครับพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลครับผมเนื้อสวัสดีครับผมพี่น้องทินนี่ต้อนรับควาสุขสร้างยู่งรู้กับผมบายสารศิลป์สุขกับผมเมื่อนี้่กันหลังจากที่ไปหาอยู่หากินมาแล้ว เดกินเมือนไรก็ารถเดี๋ยวเ้อกินมามครับผมปลาไหลครับผมพี่น้องปลาไหลครับผมปลไหลสุดเด็ดครับผมพี่น้องเกียวกั้าูพี่น้องห้าทีนี่แหะเราเอาเนเขียวกับข้ากับนี่ กกุคือเก่า <Courtney> ค <apan> <den> <an> ุ้งคือเก่าครับผมสวัสดีพี่น้องคุ้มสวัสดีครับสวัสดีครับเฮียดังในห้องเฮียดังมีนู่งหมูเนี่อเชียงตำเชียงตำเชียงออมปลาไหลบ่บ่ซอสัวซัวสัวปลาไหลดิไ็้ปลาไหลห้าวนอ่ะคนยืนนี่หม้อเนี้วโอ้ยครับผมมาบอกท่านครับผมพี่น้องนี่หม้อสิครับผมกำลังลุงล้วงอยู่นี่สัวปลาไหลว่ะสินอันนี้หนูเหี้ยปีงวะนนูหนูของเขาหนูเขาปากท้วสมมันสิครับพี่น้อง ัจะคลิปก้อนนี้ไปหาปูหาปลาหาหางงูกันกัพวดี้จริงแหละครับผมพี่น้องผู้ใดผู้หนูผู้บ่ได้หอยโอ้เพ็ดกับเ็ดมาดิไปวางแจ๊บแจ๊บไปเอวไนบ้านปเา่มน้อมคนอมะวันอบวไเตรมคุยโอยเยแล้วว่า

จอดรถอันกูว่าจุดเป็นนางทั้งหนากูจิ๋เดี๋ยวจ้าหน่อยครับผมพี่น้องเดี๋ยวสีเฮ็ดสั่กินผมก็ได้ครับผมโดยหัวหน้าคือเก่าครับหัวนาพันธ์ดีช่วยผ้าไปหาอยู่หาจี๋เดี๋ยวไปหนาเดี๋ยวสิผ้าไปมองที่เด็ดประเสรนฐขึ้นว่าเอาหน้าปลาแล้วช่วงนี้ันผมกจะได้กะอย่าลืมฝากกดติดตามกะไรก็แจ้ง งานสินที่ลาสูงเนื้อครับผมปลาชวนนหนาแห้งเส้นเป็นว่าี่เขาเข่นอันนี้บอกกงเลยที่ะมาเลมาแล้เดี๋ยวลงไปหันบบาันี่โอ้เขาเขคอมนี้ไม่เป็นสูตรใจน้อนี่ที่เมาดูอันนี้ชมอะไรขี่มอครับพี่น้องผมสุดที่เมาสันเขาเอ้มาผัด เอาเคียวมาผักสักก้อนครับผมกับผมนี่จะเป็นหน้าตาพี่ตังสี่ครับผมใช่พักอีกวันหนึ่งก็แล้วกินได้ต้มปลาไหลไมเปรี้ยก่อนเนาะต้มปลาไหลอิงเปรี้ยนะครับผมพี่น้องมาพัดเครื่องลูกแป๊บไปร้อนี่ครับผมหน้าตาหน้ากินครับผมพี่น้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ไกลวาอยู่มากิ้นแล้วกันเด้อครับพี่น้องกันผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ใกล้ก็ได้ครับผมนี่ครับผม กับทีมงานที่หลาบสูงมครับผมพี่น้องนี่กระลัง <Bunu>? ส yeah. well, ิปิ้งหนูอีกครับผมบ้านกับบ่อนอนเออครับอาหารมื้อนี้มีแต่อาหารแบบว่าสุดยอดครับผมหาจริงม้วงไฮกับโบนยาครับผมนนี่หนูกระมีครับผมครับผมมันเป็นยังไงปลาหมอตันหักระป๋านนะครหั ควมหัวเลยครับผมเฮ้ยใส่ซเลยครับผมนี่เนาะนี่บ่้าวาหมานี่หมกหัวเลยมกหัวไปร้องนามาจบ้าทุกคนเมยนหมบ้าไปเลยผมนีงปาดักับผมจะเสีบครับผมมาอยู่มากินกันเล้อครับนี่เอยู่ไกลอยู่ไกลครับผมนี่หั้นาเฮ้ยุพัดหรือบ่งูอยู่้องงา จิหน้าที่หับสูงครับผมจิมนาทีหลับสูงครับผมนี่เนี่จริงงแม่ไม่ม่อว่้ขนาดอือน่บ่บุเด้บุกินนี่ยต้องไงก่ไก่เม่จินกันแล้วครับผนเนาะใช่เพาะท่านเคยกินจะเฝ้าตายครับไม่กินใครยเฝ้าตายอือแั่นบ่ถ้กมาขึ้กมา มาทิมๆพูดได้กินสิอายุยืนครับผมงงดูเด้เด็ดครับผมเนี่ยเขาเอินมาอย่างไรต้มขี้เมาต้มขี้เมาปลาไหลครับผมต้มขี้เมาปลาไหลครับผมน่าจ้าอืมขึ้นมากอนี่ครับผมต้มขี้เมาปลาไหลเบิงหน้าตาลงครับผมพี่เนาะเบิกเรี้ยวเป็นไรอืมเราน้ำซมนู้เป็นยังไงน้ำปลาน้ำปลาน้ำปลาบ่อืน้ำ ดูด้วยเขาก็ไม่ง่ายนี่ยเขาก็แกวเต็มแกเขาหั่นบุญง่า่น้อมเมี่ยตัวห้ำฟงกับเปียกับเปียกแกบอกโอ้ยเยอยมากเลยยูไปกินกันแล้วก็บุ๋มเลยละ เย็บเม่นู่ปลาไหลผมปลาไหลขีเมาครับผมพี่นองเคยกินปะนี่ครับผมตาดินบนธปลาไหลขีเมาครับผมมันน่าบระพองได้ขีเมาเดี๋นี้นี่ครับผมนี่ครับผมปพัเนี่ยพี่น้องเอ้ยพน้อง้ันครับผมพี่น้องขี้มันครับ อัตราดินมันบ่ได้ต้มกุไรกี่หม้อครับพี่น้องมือนครับผมบริษัทิลป์สุขพิมพ์ว่านิลปบครับผมพี่น้องกนมันกินขี้อก่อิไก่ไก่ก็ไม่กินเหมกันเลยครับผมพี่น้องขอขอคุณที่พี่น้องที่ที่ตามอยู่งลวกําลังเบิ่งอยู่นะครับผมอะไรที่เป็นกําลังแรงใจซุ่มทงานบริษรที่หลับสุขนะครับผมพี่น้องจะมือนน้ก็ไม่กิน ต้มปลาไหลขี่เมาน้ำกันแล้วครับผมพี่น้องเมาดอกกินเดือดขี่เมาเออพี่น้องพี่เสียงปลาเท่าครับผมหูก็พอค่อยดีปลาเลยหรอนี่ครับผมเลยนี่ละนี่ครับผมในคก็มาอยู่มากินน้ำกันแล้วครับผมพี่น้องบวพี่เสียในคลิปนี้ก็ขอฝากัเครับผมทุกคลิปทุกคลิป มันเป็นยังไงกับคอมเมนต์กันเมื่อไนึกครับผมกับแสดงความูลเห็นเขาเมื่อไรบริวารกันนึกครับผมกับพี่น้องแสดงความูลเห็นกันเขามาได้ครับผมส่งเบาอิสระสลับส่วนครับผมก็สีเอาไปปัปบผมครับผมเป็นส่งไอ้ไม้ครับผมบุกคอยอย่ล็อกคิดกานไดนแต่ว่า มันจะอ้เขาเจนครับผมว่ามันเบียดหลายครับนี่ไป่วมาทำอะไตัวนี้ตัวนี้เป็นบปเก่าแล้วมาน้ามไมใช่เบมในคลิปนี้ก็ผมมาอีสานดทกขที่งานกับขอจบไปเพียงสมีนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวิปหน้าพอกันไหมรัดี่นีผมมาอีสานทกขที่งานกับทขอลาพี่น้องเพียงสมีนะครับผมสวัสดีครับ